แต่ก่อนหนูเคยมีโทรศัพท์ไหมน้องอาย
ไม่มีค่ะ ไม่เคยมี
ไม่เคยมีสักเครื่องเลยเหรอลูก
ไม่เคยมีค่ะ
จริงอ่ะ
จริงค่ะ
ป้าโถ ป้าอยากให้หนูมีโทรศัพท์อยู่แต่ว่าป้าจะชวนหนูทำงาน และมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งป้าจะให้ค่าขนมหนูต้องเก็บเงินไว้สำหรับซื้อโทรศัพท์ใช้ แล้วบอกเพื่อนๆสิว่า ในบ้านเรานี้มีใครที่ใช้ซิม เค โฟร์ ของบริษัทป้า
คุณยายค่ะ
กับใครอีก
คุณยายแล้วก็แม่หนูค่ะ
กับใครอีก
แล้วก็ น้าลุงบ้างค่ะแล้วก็พี่
อืม เออดีมากก็ใช้จริง วันนี้ป้าจะให้ค่าขนมไว้ไปโรงเรียน ถ้าเผื่อว่า ถ้าเผื่อว่า กินขนมพอแล้วก็เก็บเงินไว้สำหรับซื้อโทรศัพท์ วันนี้ป้าจะเอาแท็บเล็ตไว้ให้ใช้ แต่ยืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกแม่ว่าเอาไว้ใช้หนูให้หนูยืม เวลาที่ว่าหนูอยากจะดูพวก การ์ตูนหรือเกมต่างๆ
ค่ะ
แต่ในส่วนของการที่จะซื้อเดี๋ยวป้าจะแนะนำให้แม่ใช้ เครดิตของป้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
จำให้ดีสโลแกนของซิม เค โฟร์ คืออะไร
เค โฟร์ New Way for All Gen
เก่งมาก เค โฟร์ ทางเลือกใหม่ใส่ใจทุกวัย
เค
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ลาละค่ะสวัสดีค่ะ
ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เค โฟร์ ทางเลือกใหม่ใส่ใจทุกวัยพูดสิลูก
เคโฟร์ ทางเลือกใหม่ใส่ใจทุกวัย
เก่งมากค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ